สวัสดีครับวันนี้เราจะมาคุยกัน เรื่องของต้นหมากรากไม้และก็ อุตุนิยาม คือบางคนบอกอุตุนิยมวิทยา ก็คิดถึงฝนจะตกเมื่อไหร่แต่แท้จริงเรื่อง ดินน้ำลมไฟหรือแสงอาทิตย์เนี่ยความร้อนเนี่ยมันมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับชีวิตเราชนิดที่เรียกว่าขาดไม่ได้เลยนะ เพราะว่าชีวิตร่างกายของสัตว์ทุกชนิดหรือแม้แต่คนเนี่ยโฮโมซาเปียนเนี่ย มันต้องมีอุณหภูมิต้องมีพลังความร้อนในชีวิตเนี่ยอย่างน้อย 36 37 องศานี่แหละคำถามคือพลังความร้อนเอามาจากไหน มันก็เอามาจาก อุตุนิยามนี่แหละ เอามาจากดวงอาทิตย์หรือที่เรียกว่าแสงความร้อนต่อวันต่อวัน เอามาจากน้ำ นะ เอามาจากลม นะคืออากาศออกซิเจน และก็เอามาจากดินสี่อย่างนี้เราก็เรียกว่าอุตุ การรวมกันของ อุตุคือ ดินน้ำลมไฟนี่แหละ พอรวมกันจนเป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆขึ้นมาซึ่งยังไม่มีจิตวิญญาณเขาเรียกว่าพีชนิยามหรือพืช เพราะนั้น เราก็ต้องรู้ว่าพืชเนี่ยมันต้องการแสงอาทิตย์ มันต้องการคาร์บอนไดออกไซด์คืออากาศ มันต้องการน้ำและมันต้องการแร่ธาตุในดินมันเอาสี่สิ่งนี้มาสังเคราะห์แสงรวมกันแล้วกลายเป็นน้ำตาลขึ้นมาน้ำตาลนี้เอามาจากไหนคาร์บอนก็มาจากคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศนั่นแหละสังเคราะห์ออกมา แล้วก็ได้ออกซิเจนทิ้งมาใช่ไหมเราก็ได้ออกซิเจนมาหายใจ สัตว์ทุกชนิดก็ได้ออกซิเจนมาหายใจ เราได้น้ำ คายน้ำมาก็มีความชื้นเราได้กินราก กินต้น กินดอกกินใบกินผล จึงมาเป็นพลังงานในร่างกายของสัตว์ อย่างเรานี่แหละนะเราก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้น การรวมตัวของอุตุนิยามเนี่ยกลายเป็นพีชนิยามพีชนิยามมากลายเป็นอาหาร ของสัตว์นะเขาเรียกว่าจิตนิยาม หรือสัตว์ที่มันรู้เหตุรู้ผลว่า เวลาไหนควรจะทำอะไรเวลาไหนไม่ควรทำอะไร ฤดูไหนควรทำอะไรฤดูไหนไม่ควรทำอะไร ก็คือมนุษย์นี่แหละรู้เหตุรู้ผลอันนี้เรียกว่า กรรมนิยาม ทำกรรมแบบนี้ผลจะเป็นอย่างนี้ ถ้าไปรดน้ำต้นไม้ตอนแดดจ้าจ้าเนี่ย ผลกรรมเนี้ยผลการรดน้ำต้นไม้ในช่วงแดดจ้าน้ำมันจะร้อนแล้วก็ไปลวกจุลินทรีย์ที่รากมันทำให้รากตายต้นไม้ก็ไม่โตเพราะฉะนั้นเกษตรกรที่เขามีความรู้จริงๆเขาจะรดน้ำต้นไม้ก่อนพระอาทิตย์ขึ้น อย่างนี้เป็นต้นสิ่งเหล่านี้มาเราก็ต้องมีความรู้แล้วก็เราจะได้เลือกเวลาที่เหมาะสมในการ ปลูกพืชในการเลี้ยงสัตว์